สำหรับคลิปนี้นะครับช่างเบิร์ด ก็จะพาเพื่อนๆนะครับมาเช็คเครื่อง RBC 411 นะครับ อาการก็คือใบมีดไม่หมุนนะครับใบมีดติดเครื่องแล้วไม่หมุนนะครับเร่งก็ไม่หมุนนะครับ คลิปก่อนๆนะครับ สาเหตุที่ใบมีดไม่หมุนนะครับก็ เป็นเพราะว่าชามคลัตช์นะครับมันขาดออกนะครับ ชามคลัตช์ขาดออกนะครับเป็นเครื่องของ4จังหวะนะครับ แต่ตัวนี้นะครับไม่ทราบว่า เป็นเพราะสาเหตุอะไรนะครับ ก็ต้องมาถอดดูนะครับ ผมก็จะติดให้ดูก่อนนะครับดูว่า ใบมีดมันไม่หมุนนะครับ ตามเหมือนที่ผมบอกไหมนะครับผม โอเคนะครับติดดูก่อนนะครับ ผมจะได้ให้ดูนะครับดูใบมีดนะครับ นะครับ แต่ว่ามีเสียงดังอยู่ที่กกคลัตช์นะครับดังเสียงดังครับ โอเคนะครับ ก็ต้องมาถอดดูกันนะครับว่ามันเป็นเพราะอะไรนะครับจะถอด ชุดสายคันเร่งนะครับ กับไอ้ สายดับนะครับสายปิดเปิดตัวนี้นะครับออกก่อนนะครับ เพื่อสะดวกนะครับเวลาเราแยกหัวออกจากหางนะครับ เวลาเราจะทำอะไรมันก็สะดวกนะครับไม่ต้อง มาติดขัดนะครับ ต้องเอาฝาครอบกรองอากาศตัวนี้ออกก่อนนะครับมันจะได้เปิด ฝาคาบูได้นะครับเอาฝาคาบูออกนะครับ ครับถอดน็อตยึดกกเพลา4ตัวออกนะครับ มาลุ้นกันครับว่าเกิดจากอะไรนะครับโอ้ขาด <laughs> เห็นไหมครับ อันนี้ก็อาการขาดเหมือนกันนะครับ <laughs> เห็นไหมครับ ชามคัดขาดคาเลยนะครับ ขาดได้นะครับ คลิปก่อนนั้นขาดตรงนี้นะครับ ขาดตรงนี้นะครับไอตัวนี้ ยังติดอยู่กับตัวกกมันอยู่นะครับ แต่ว่าตัวนี้ขาดร่อนออกนะครับไอคลิปก่อนนะครับ แต่คลิปนี้ขาดตรงนี้นะครับ ขาดตรงไอ ตรงฐานตรงนี้มันนะครับ ดูคลัตช์ก่อนนะครับคลัตช์ไม่เป็นไรนะครับคลัตช์ยังดีนะครับคลัตช์แบบ2ก้อนนะครับ ผ้าคลัตช์ยังก็เหลือเยอะอยู่นะครับ ประมาณ2มิลได้นะครับ โอเคนะครับก็ เปลี่ยนชามคลัตช์ครับ ก็มาดูนะครับ วิธีการครับ เอาชามคลัตช์นะครับ คลัตช์ที่มันขาดคานะครับเห็นไหมครับข้างในนี้นะครับ ออกจากตัวกกตัวนี้นะครับ อันดับแรกเราก็ถอดตัวกกคลัตช์นี่ออกจากตัวก้านก่อนนะครับ ให้เพื่อนสังเกตนะครับ ตัวชามคลัตช์ครับมันก็จะมีอยู่2แบบนะครับ แบบแรกก็จะเป็นชามคลัตช์แบบเป็นร่อง9ร่องนะครับ เอาแกนเผาสอดเข้าไปนะครับล็อกกับจาน ล็อกกับชามคลัตช์นะครับกับชามคลัตช์อีกอย่างนึงครับ จะเป็นเกลียวนะครับ เวลาเราจะถอดชามคลัตช์ออกนะครับเราต้องหมุนออกนะครับ อันนี้รู้สึกว่า ผมน่าจะ ทำให้นะครับตัวนี้นะครับมันจะเป็นน็อตยึด ยึดก้านกับตัวกกคลัตช์ ให้มันติดนะครับไม่ให้ก้านมันถอยออกนะครับ ลูกปืนแตกมานะครับลูกปืนแตก นี่ครับนี่ครับเห็นไหมครับ เป็นเกลียวนะครับเราต้องจับแกนเพลาตัวนี้ไว้ใกล้ๆแล้วก็หมุนตัวนี้ออกนะครับ ช่วงนี้เพลามันไม่ถึงบูทนะครับบูทมันจะอยู่ข้างนี้ครับ บูทตัวแรกนะครับ แล้วก็ต่อไปครับ5ตัวครับ ช่วงนี้มันถ้าเป็นรอยเป็นอะไรก็ไม่มีปัญหานะครับ ออกเลยครับ ครับเห็นไหมครับเป็นเกลียวนะครับเพลารุ่นเป็นเกลียวนะครับ เพลาอีกรุ่นก็จะเป็นร่องนะครับเป็นร่อง9ร่องนะครับ สวมเข้ากับตัว ชามคลัตช์ตัวนี้นะครับ ต้องเอานี่ออกเห็นไหมครับมันจะเป็น ปินล็อกตัวนี้จะเป็นล็อกลูกปืนนะครับไม่ให้ลูกปืนออกมาข้างนอกนะครับ เสื้อน่าจะเสียเลยนะครับเสื้อไอ้ตัวกกคลัตช์เลยนะครับเพราะลูกปืนมันหลวมเห็นไหมครับ ใส่ไปมันก็จะ ปกติมันแน่นนะครับเราเวลาเราใส่ลูกปืนเข้าไปต้องตอกเข้านะครับอันนี้มัน เห็นไหมครับ มันหลวมนะครับ ระหว่างลูกปืนกับไอ้ตัวบาตัวเบ้ามันนะครับมันหลวมนะครับต้องเปลี่ยนนะครับไม่ออกนะครับต้องได้เปลี่ยนกกใหม่นะครับกกคลัตช์ตัวนี้นะครับ เห็นไหมครับลูกปืนหลวมนะครับนี่ ครับ ถ้าเปลี่ยนเฉพาะลูกปืนมาใส่ใช้กกตัวนี้ใหม่ครับมันก็หลวมนะครับเดี๋ยวก็ลูกปืนแตกนะครับ ชามคลัตช์มีปัญหานะครับ คือเปลี่ยนกกคลัตช์ตัวนี้ใหม่เลยนะครับ เห็นไหมครับ มันหลวมนะครับ ลูกปืนที่แตกคายนะครับปอกข้างในนี่ครับมันหลวมนะครับ นี่ครับ นี่ครับหลวมนะครับ ครับหลวมยังหมุนได้เลยครับเห็นไหมครับ ปกติมันแน่นนะครับเวลาเราใส่ลูกปืนลงไปอัดนี่มันต้องแน่นนะครับอันนี้มันหลวมนะครับ บาข้างในมันสึกแล้วนะครับ บาในสึกโอเคครับได้เปลี่ยน ตัวนี้ใหม่นะครับ ได้มาแล้วครับชามคลัตช์ มาทั้งชุดนะครับ ทั้งกกคลัตช์ทั้งชามคลัตช์นะครับ มาก็คือสวมใส่ได้เลยนะครับ ราคาก็นี่แหละครับ350นะครับชุดนี้ ต้องบอกคนขายด้วยนะครับว่าชามคลัตช์รุ่นเกลียวนะครับ ชามคลัตช์ตอนนี้รุ่นเกลียวนะครับเพราะว่าเผามันเป็นเกลียวนะครับ เดี๋ยวเราก็จะใส่หมุนเผาใส่นะครับ ครับใช้เครื่องมือตัวนี้นะครับหมุนชามคลัตช์นะครับ เครื่องมือตัวนี้ก็สำหรับถอดชามคลัตช์ที่เป็นเกลียวนะครับ โอเคครับแค่นี้ก็พอแล้ว โอเคนะครับ ครับเราใส่ นู่นเลยนะครับใส่ตัวกกคลัตช์เลยนะครับคราวนี้เรา ต้องมาเช็คดูที่หัวเกียร์นะครับว่าเพลามันออกมา สั้นหรือว่ายาวนะครับถ้าสั้น มันก็ทำให้หัวเกียร์นี่มันขบน้อยนะครับ ขบร่องไอ้เป็นที่ร่องเป็นเฟือง9ร่องนะครับผม โอเคนะครับถ้า แกนเผาออกมา ประมาณนิ้วนึงนะครับโอเคนะครับได้นะครับแค่นี้นะครับ เราก็ล็อก กกคลัตช์เลยนะครับ แล้วก็บีบตัวนี้ได้เลยนะครับตัว จะเป็นยางเรียกว่าบูทนะครับตัวนี้สีดำๆนะครับบูทกันฝุ่น นี่ครับบูทกันฝุ่นนะครับตัวนี้นะครับ เราก็ล็อกเลยนะครับ ตัวนี้ก็ต้องเปลี่ยนใหม่นะครับตัวนี้เป็นตัว ล็อก ก้านกับ ไม่ให้ ก้านมันเลื่อนออกมาจากตัวกกคลัตช์นะครับ มันหักนะครับหูมันหักนะครับ มันจะมีสองหูนะครับยึดสองหู นี่ครับตัวล็อก ก้านกับล็อกกกคลัตช์นะครับ เราสปริงออกก่อนนะครับ สปริง แล้วก็ กดนี่ใส่ไปนะครับ แล้วสปริงใส่คืนนะครับ นะครับเอาฝั่งตัวเมียอยู่ฝั่งนี้นะครับ ฝั่งด้านนอกนะครับมันจะเป็นใน ร่องของตัวเมียอยู่นะครับ น็อตตัวเมีย นี่ครับเห็นไหมครับข้างๆแบบนี้ กับดันตัวกก คัดเข้ามานะครับให้สุดแล้วก็ ล็อกเลยนะครับล็อกตัวล่างตัวนี้นะครับบีบเลยนะครับ ไม่ให้ ตัวกกคัดกับตัวก้าน มันถอยหนีออกจากกันนะครับ นี่ครับแน่นเลยนะครับ นี่ครับ ให้ดูนะครับเผาที่มันยื่นออกมานะครับ จาก ปลายกระบอกประมาณนี้นะครับ ประมาณสักเกือบนิ้วเลยครับ โอเคนะครับติดเครื่องดู การทำงานของใบมีด กับชามคัดนะครับ ให้ดูใบมีดครับใบมีด โอเคแล้วครับไม่มีเสียงดังเลยนะครับ เสียงดังไม่มีนะครับ ครับโอเคนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับคือ ชามคลัตช์ขาดนะครับ ลูกปืนก็แตกนะครับ สาเหตุที่ ชาม คลัตช์จะขาดก็คือลูกปืนมันแตกก่อนนะครับ พอลูกปืนแตกเลยชามคลัตช์มันก็เลยสั่นมันเลยแกว่งได้ครับก็เลยไปเบียด มันเลยทำให้ ชามคลัตช์ขาดประมาณนี้นะครับ โอเคนะครับ